สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานง่ายๆกันค่ะ ขนมหวานของเราวันนี้เป็นขนมที่เป็นขนมไทย แล้วก็ทำง่ายใช้วัตถุดิบน้อย ที่สำคัญเชื่อว่าหลายๆคนต้องชอบกินแล้วก็ต้องเคยกินมาก่อนแน่นอน วันนี้นะคะเราจะทำเป็นกล้วยบวชชีค่ะ กล้วยบวชชีเนี่ยนะคะ บางคนทำแล้วจะรู้สึกว่าทำไมมันเละ บางทีทำออกมากล้วยเนี่ยละลายไปกับน้ำกะทิเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาพร้อมกับเทคนิควิธีที่ทำยังไงให้กล้วยของเราต้มแล้วไม่เละนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเนาะว่าวัตถุดิบในวันนี้เนี่ยเราใช้อะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบก็จะประกอบไปด้วยกล้วยค่ะ เราใช้กล้วยน้ำว้านะคะ วันนี้ก็สุกกำลังดีไม่ได้ไม่ได้แบบเละเกินไปแล้วก็ไม่ได้แข็งเกินไปนะคะ เป็นเนื้อที่ค่อนข้างชอบเลยนะ อันนี้เราใช้ทั้งหมด ห้าร้อย กรัม มีน้ำตาลค่ะ ปกติกล้วยบวชชีเนี่ยนะ ถ้าอยากได้น้ำกะทิขาวๆเลย ดูน่ารับประทานเลยแบบนั้นนะคะ ก็สามารถใช้เป็นน้ำตาลทรายได้ น้ำตาลทรายเนี่ยก็ใช้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กรัมถึง หกสิบ กรัมก็ได้นะคะ สุด ถ้า ถ้าแบบ ห้าสิบถึงหกสิบ กรัมเนี่ยค่อนข้างหวานแล้วนะ ถ้าชอบหวานน้อยก็ลดลงมาเหลือสัก สามสิบถึงสี่สิบ กรัมได้นะคะ แต่เราเนี่ยชอบน้ำตาลมะพร้าว เพราะว่ามันนัว น้ำตาลทรายเขาจะมีความหวานแหลมหวานบาดคอนะ แต่ว่า ถ้าเปลี่ยนมาเป็นน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยนะคะ เขาจะมีความหวานนวลๆ แล้วก็หวานหอมด้วยนะ อันนี้ใครไม่เคยลองใช้น้ำตาลมะพร้าว ลองเอาไปทำดูนะคะ แต่สีของน้ำกะทิเนี่ยเขาก็จะติดเหลืองไปหน่อยนึงนะ ก็ลองชั่งน้ำหนักเอาว่าเราอยากได้แบบไหน อยากได้สีสวยหรือว่าอยากได้รสชาติที่ มันนวลกว่านะคะ ก็ประมาณนั้นนะ ในส่วนของน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยนะคะ เราใช้ทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดสิบ กรัมนะ สามารถปรับเพิ่มลดได้นะคะ มีใบ ใบเตย หนึ่ง มัดนะคะ แล้วก็มีเกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ วัตถุดิบมีแค่นี้เลย เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันนี้คือน้ำปูนใสนะคะ เพื่อนๆเราแอบทำไปแล้วชิ้นหนึ่งนะ ก็คือน้ำปูนใสเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้กล้วยของเพื่อนๆไม่เละนะคะ ถ้าหากว่ากล้วยเริ่มสุกแล้ว เริ่มมีความสุกมากแล้ว แล้วเราเอาไปต้มกับน้ำกะทิเลยเนี่ย รับรองเลยว่าเละเทะแน่นอน เนื้อมันจะเละนะคะ มันจะยุ่ย แต่ถ้าเรารู้วิธีการ ก็คือการที่เราเอานำนำเอามาแช่น้ำปูนใสเนี่ยนะ มันก็จะทำให้กล้วยของเราเนี่ยแข็งมากขึ้น หมายถึงว่าคือเขาจะไม่เละไม่แหยะนะคะ นี่ก็คือเคล็ดลับง่ายๆเลยนะ แค่มีน้ำปูนใส เชื่อว่าหลายๆคนที่แบบว่าทำอาหารนะ น่าจะมีน้ำปูนใสติดบ้านอยู่แล้วนะคะ เนี่ยนะคะพอเราปอกกล้วยเราก็แช่ลงไปในน้ำปูนใสเราก็แช่ทิ้งเอาไว้นะคะเพื่อนๆใช้ระยะเวลาในการแช่ประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปหั่นแล้วก็เอาไปล้างน้ำออกนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็แช่กล้วยของเรามาประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะก่อนที่เราจะไปล้างน้ำปูนใสเดี๋ยวเราจะมาหั่นก่อนนะวิธีหั่นเพื่อนๆอยากหั่นชิ้นประมาณไหนก็ได้นะคะบางคนก็ผ่าแบ่งครึ่งแล้วก็หั่นแบบนี้ซึ่งวันนี้เราจะทำแบบนั้นแหละนะคะแล้วก็ผ่าแบบนี้นะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยมันเป็นลูกที่ค่อนข้างเล็กไม่ได้เป็นลูกใหญ่มากนะคะเนี่ยแล้วก็ ผ่า แล้วก็ผ่าแบบนี้ ตอนนี้นะคะเราก็หั่นกล้วยเรียบร้อยละทีนี้เราจะเอากล้วยของเราเนี่ยไปล้างน้ำออกให้สะอาดนะคะให้กลิ่นของน้ำปูนเนี่ยมันหลุดออกให้หมดเลยนะจริงๆบางคนเขาก็ไม่ล้างนะเพื่อนๆแต่ว่าสำหรับตัวเราเองแล้วอะเรารู้สึกว่าถ้าไม่ล้างอะมันจะมีกลิ่นของน้ำปูนใสเราไม่ค่อยชอบนะคะก็เลยล้างดีกว่านะ เสร็จแล้วนะคะเราก็มาตั้งหม้อหรือว่าตั้งกระทะนะคะโดยเราจะใช้เป็นไฟอ่อนนะคะเป็นไฟกลางค่อนไปทางไฟอ่อนก็ได้นะอย่าใช้ไฟแรง เสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่กะทิลงไปทีนี้นะคะเราก็จะใส่ ใบเตยลงไปมัดหนึ่งนะคะแล้วก็น้ำตาลค่ะน้ำตาลมะพร้าว ค่อยๆใส่ค่อยๆปรุงก็ได้นะมันจะได้ไม่ มันจะได้ไม่หวานเกิน แล้วก็คิดว่าน่าจะมีเพื่อนๆหลายๆคนสงสัยว่าทำไมเราถึงไม่เอากล้วยเนี่ยไปต้มก่อนเพราะว่ากล้วยของเราเนี่ยเขามีความสุกอยู่แล้วนะคะเขาจะไม่ได้มีรสชาติฝาดนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่จำเป็นต้องเอาไปต้มก่อนเราต้มกับน้ำกะทิก็ได้ค่อยๆต้มไปนะคะแต่ว่าขอแค่น้ำกะทิไม่ต้องแตกมันก็พอนะแล้วก็ถ้ากล้วยของใครที่มันไม่ได้สุกเท่าของเราแบบนี้นะคะก็เอาไปต้มก่อนประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีในน้ำเดือดนะคะต้มทั้งเปลือกนะแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้แล้วค่อยเอามาปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นๆก็ได้เหมือนกันอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกนะคะ พอน้ำตาลละลายนะคะจากนั้นเนี่ยเราก็จะชิมรสชาติของน้ำกะทิว่ารสชาติของเขาเนี่ยหวานประมาณไหนเสร็จแล้วจากนั้นเราก็จะเติมเกลือลงไปค่ะเกลือบางคนอ่ะอาจจะใส่อยากใส่เยอะกว่าเราก็ได้นะบางคนใส่ครึ่งช้อนชาไปเลยอะไรเงี้ยคือมันขึ้นอยู่กับคนกินนั่นแหละว่าชอบรสชาติประมาณไหนนะคะ ใส่เกลือลงไปตัดความแบบหวานความ มันของกะทิอะนะคะพอใส่เกลือลงไปแล้วมันจะนัวมากขึ้นแล้วมันจะอร่อยนะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วนะใส่เกลือคนให้เราเข้ากันชิมรสชาติอีกทีหนึ่งว่ารสชาติเป็นยังไงพอได้รสชาติที่ถูกต้องถูกใจแล้วจากนั้นเราก็จะใส่ตัวกล้วยของเราลงไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ต้มกล้วยมาแบบสักพัก ก็ค่อนข้างนานแล้วนะ ประมาณ สิบ นาทีได้นะคะ กล้วยของเราก็มีความนิ่มลงแล้วนะ แล้วก็เราไม่ได้ให้น้ำกะทิเดือดนะคะ เพราะว่าถ้าเดือดเนี่ยเดี๋ยวกะทิมันจะแตกมันได้นะ ทีนี้นะคะ พอประมาณ สิบ นาทีกว่าๆแล้วเนี่ย เราก็ปิดไฟแล้วก็เอาไปจัดเสิร์ฟได้เลย อันนี้จะให้เพื่อนๆดูว่า เนี่ยนะคะ เนื้อเขาไม่เละ ไม่ยุ่ยไม่เปื่อยเลยนะคะ แบบนี้ ขนาดเราใช้กล้วยที่แบบมันสุกแล้วอะเนาะ บางคนนะทำกล้วยน้ำว้าจริงๆแล้วเขาจะต้องใช้เป็นแบบกล้วยที่มันไม่ได้สุกเท่าของเราอะ อืมนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวปิดไฟเอาไปเสิร์ฟกัน นี่ก็จะเป็นหน้าตาของกล้วยบวชชีของเราในวันนี้นะคะ เนื้อกล้วยนุ่มแต่ไม่เละนะคะ รับรองว่าใครได้กินจะต้องติดใจแน่นอนเลยนะเพื่อนๆ เป็นขนมไทยที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยจริงๆ มีความหอมกล้วย หอมกะทิ มีความหวานมันรสชาติกลมกล่อมนะคะ ก็ลองเอาไปทำกันดูค่ะ ถ้าใครชอบก็จะได้รู้ว่ามันทำง่ายขนาดนี้เลยนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เรามาฝากกันนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลย เราจะได้เก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำของเพื่อนๆเนี่ยมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ